นี่ อะไรเหรอคะ จดทะเบียนสมรสกันนะ คะ นี่ คุณลิน คุณลินจะขอเข็มแต่งงาน เอ้ย ขอเข็มจดทะเบียนสมรสจริงๆเหรอคะ ใช่ แล้ว แล้วเราจะจดทะเบียนกันเมื่อไหร่คะ วันนี้ วันนี้
อะไรอ่ะ
ปล่อยตายเหรอเธอได้ยินไหมว่าฉันอยากตาย ฉันอยากตาย คุณลิน คุณลินคิดว่าการตายมันจะทำให้คุณลินหายเจ็บเหรอคะ เขียนว่าคุณไม่ได้อยากตายหรอกค่ะ คุณแค่อยากมีใครอยู่ข้างๆ
ฉวยโอกาส
เข็มอยู่ตรงนี้ค่ะคุณลิน
แซ่บมาก ไปไหนอะไปไหนอะชุดทำงานค่ะ
พ่อ พ่ออยากดูแลพ่อก็ดูแลไปเองสิคะ แล้วทำไมลินต้องไปแต่งงานด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่าลินก็ไม่มีใครอีกแล้วเหมือนกันไง
ก็มันจริงนี่
แต่งงานกับเข็มซะ แล้วรับมรดกไป ถ้าไม่แต่ง พ่อจะไม่ให้อะไรลินเลย
ไม่มีใครอย่างเงี้ยหรอ ไม่ได้อะไรสักอย่าง
ก็ได้ค่ะ แต่ลินจะแต่งแค่สองปีนะคะ ครบสองปีแล้วลินก็จะเลิก
แล้วไปเยี่ยมน้องด้วยล่ะ เดี๋ยวนี้
อุ้ย
แต่งตัวมายั่ววะเนี่ย
นี่คือชุดมาเยี่ยม
มาเยี่ยมหรือมายั่วคะ
นี่เธอ
โอ้โห
ตื่น ฉันบอกให้ตื่นไง
ดูเป็นคนทารุณมากเลย
หิวเหรอ
หิวเหรอ
ทำไมคะ
หิวเหรอ
ถ้าเข็มหิว คุณลินจะหาให้เข็มกินเหรอคะ
คิดไม่ได้คิดว่าดังขนาดนี้
ไม่ กินข้าวไม่ลงเลยค่ะ กินซะ อร่อยจัง
แกล้งเลยไม่เช็ดให้เลยเหรอไม่เช็ดให้เหรอ
ขอบคุณนะคะ ก็ ฐานะว่าที่แฟนไงคะ ไม่ โอ้ คุณลิน คุณลินใจร้ายจังเลยค่ะ คุณลินจะปล่อยให้เข็มนอนคนเดียวเหรอคะ เข็มไม่กล้านอนคนเดียวหรอก เข็ม กลัวผีอะคุณลิน
แล้วเมื่อคืนอ่ะ
คุณลินนอนเป็นเพื่อนเข็มนะ อืม กินเข้าไป หิวไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือตกลงให้อยู่เป็นเพื่อนนะ แบบไม่พูดไง
โอ้โห
เกินอ่ะ
สมควรเลยมาเด็กนี่มาเด็กมาก
โอ๊ย
อะไรอีก
คุณลิน
อะไร
เข็มปวดหัวจังเลยค่ะ คุณลิน ช่วยดูแลเข็มหน่อยได้ไหมคะ ไม่ ฉันไม่ใช่พยาบาลของเธอ โอ้โห ถึงคุณลินไม่ใช่พยาบาล แต่คุณลินเป็นว่าที่ภรรยาในอนาคตไงคะ
เลยอ่ะ
ได้ เป็นไรไหม ให้ฉันเรียกหมอไหม หรือยังไงดีอะ
หายปวดหัวขึ้นมา
ฝันดีละ บ้าอะไรเนี่ย
อันนี้ด่าด่า
เออ inner ใช่
คุณลินน่ารักกว่าที่คิดนะเนี่ย
อยู่ยาว
นอนเถอะค่ะคุณลิน คุณลิน คุณลินกลัวฟ้าร้องเหรอคะ ฉันเปล่า คุณลิน
จะร้องเพลงอะไร
มันส่งไอ้นี่มาให้ฉันฉันมาลอง
เข็มจะแต่งงานกับคุณลิน พี่ลินไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ถ้าเราจะต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ อืมพี่ไม่มีปัญหา ถ้าน้องเข็มยังต้องการพี่อยู่ เข็มเหลือพี่ลินคนเดียว เข็มรักพี่ลินเหมือนพี่สาวแท้ๆเลยค่ะ
บอกแล้วนะว่ารักเหมือนพี่สาวแท้ๆ ก็ได้มั้งคะพี่จุ๊บ เลยเหรอ ชุดนอนและไฟสี ใช่
นี่เธอ เข้ามาทำไม ก็นี่มันห้องเข็มด้วยนี่ค่ะ เข็มจีรา อืมถึงกับไล่เข็มเลยเหรอคะ เข็มไม่ใช่หมาเนาะ ก็ใช่นะสิ นี่มันห้องนอนฉัน เธอไม่มีสิทธิ์ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีสิทธิ์ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงมี หลังจากเราสองคนแต่งงานกันแล้ว ห้องคุณรินก็คือห้องของเข็ม เตียงคุณรินก็คือเตียงเข็ม เธอ เธอนี่มันร้ายกว่าที่ฉันคิดจริงๆเลยนะ อย่าคิดนะ ว่าฉันจะพิศวาสในตัวเธอ ต่อให้เราจะต้องแต่งงานกันแล้วเนี่ย เธอก็ไม่มีทางได้นอนเตียงเดียวกันกับฉันแน่นอน นู่น หลังจากแต่งงานกับฉันแล้ว เธอจะได้นอนตรงนั้น ว่ากันว่า คนสวยมักใจร้าย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เข็มนอนตรงไหนก็ได้ ขอแค่มีภรรยาคนสวยแบบคุณลินอยู่ด้วยก็พอใจแล้วล่ะค่ะ เธอออกไปจากห้องฉัน ฉันเหนื่อยแล้ว ลุกสิ ออกไป คุณลินคุณลิน ดูท่าจะพยศไม่น้อยเลยนะคะคุณลิน แต่ไม่เป็นไร ไว้แต่งงานกันแล้ว เข็มจะปราบพยศนี้ด้วยมือของเข็มเอง ยังไงวันหนึ่งคุณลินก็ต้องรักเข็มให้ได้ คุณลินเสร็จแน่
เครียดอ่ะ สองอย่าง
Morning ค่ะคุณลินใช่ใช่ Morning ค่ะ คุณริน
อยู่ยาว
Morning ค่ะ
ฉี่ปะเนี่ย
Morning ค่ะคุณลิน โอ้
นี่เธอ
ฮะ
เธอจะใส่กระโปรงสั้นแบบนี้ไปทำงานเหรอ
ก็ปกติดีดีคะ หรือว่าคุณลินห่วงว่าที่สามีคะ เข็มขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะ ไปทางเดียวกันก็จะได้ประหยัดน้ำมันไงคะ นะคะ คุณลิน
นี่เธอ บ้านฉันมีคนรถตั้งเยอะตั้งแยะ อยากจะไปไหนก็ให้คนรถฉันไปส่งสิ จะมายุ่งกับฉันทำไม
แต่ว่าเข็มไม่ได้อยากไปกับคุณรถนี่คะ เข็มอยากไปกับคุณลิน
มันจะไปไหนก็เรื่องของเธอ อย่ามายุ่งกับฉัน
คนอะไรทำหน้าไม่พอใจได้ตลอดเวลา แต่เข็ม เข็มชอบมาก
อืม แล้วคุณ คุณคุยกับฝ่ายบุคคลเรื่องเข็มจีราแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่พี่ๆชื่อเข็มจิรานะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าเข็มก็ได้ค่ะ เพิ่งมาทำงานที่นี่เป็นวันแรก ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆมีอะไรจะให้ช่วยก็บอกเข็มได้เลยนะคะ
เด็กเส้นเหรอ
เปล่าค่ะ เด็กพ่อ
แกคิดว่าไอ้เด็กนั่นเป็นใคร ทำไมมันถึงแทนแฟนแกวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่แน่ๆ ต้องเป็นเด็กเส้นใครสักคน แต่แกไม่คิดหรอว่ามันแปลก แฟนแกโดนไล่ออกไปแล้วอีนี่ก็มาเสียบแทนอะ ฉันไม่สนใจหรอกว่ามันเป็นใคร แต่ที่รู้แน่ๆ มันคือศัตรูของฉันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
น้องเขมพี่ชื่อเจ เป็นพี่เลี้ยง
พี่ชื่อบอลลูน เป็นพี่เลี้ยงคนจ้ะ
ไปนั่งที่ดีกว่าอยู่นู่นอยู่นู่นวันนี้
ใจดี พ่อจะใจดี
นั่งนี่เลย
อีหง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 
ปิดซีนปิดซีนบ่อยมาก
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
เข็มขอติดรถกลับบ้านด้วยคนนะคะ นะ
แล้วเมื่อเช้าทำไมยังไง
แท็กซี่ค่ะ
มาแท็กซี่ก็กลับแท็กซี่
อย่าใจร้ายเลยนะคะคุณลินนี่ถ้าคุณลินไม่ห่วงรถให้เข็มขับรถให้ก็ได้นะคะเข็มมีใบขับขี่เข็มจะขับให้นิ่มที่สุดคุณลินนั่งเบาะหลังก็ยังได้ โอเคไหมคะ
ฉันไม่ได้จะกลับบ้าน
อ้าว
ฉันมีนัดกับเพื่อนต่อ แต่ถ้าเธอไม่อยากกลับแท็กซี่ก็ให้คนรถที่บ้านมารับ
คุณลินแต่ว่ามันเปลืองทรัพยากรโลกนะคะ
คืออะไร
รู้ไหมคะว่าปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยปล่อยคาร์บอนมาเท่าไหร่ถ้าคุณลินยังไม่รู้เดี๋ยวเข็มจะเล่าให้ฟัง
หยุด ฉันไม่อยากรู้แล้วก็หยุดวุ่นวายกับฉันสักทีได้ไหม อยากไปไหนก็ไป ฉันรำคาญเธอมากเบื่อขี้หน้าเธอสุด
โอ้ย หมาเด็กก็มีหัวใจนะ
ๆนี่เธอ อีกไม่กี่วันเราก็จะแต่งงานกันแล้ว ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะตอนนี้ฉันไม่ใช่เมียเธอและเธอก็ไม่ใช่ผัวฉันเพราะฉะนั้น หยุดเซ้าซี้ฉันได้แล้วน่ารำคาญ
อยากตบอ่ะ
เชิญครับคุณผู้หญิง
โอ้โห
แวบมากแต่ละชุด
ทุกวัน
ทุกวันฉันรัก
อยู่ไหนแล้วคะคนสวยเข็มรอนะ คืนนี้ต้องสำเร็จ หมาเด็กจะล่อลวงแมวเย็นชาให้ได้
ล่อลวง
อะไรวะ ทำไมแกทำหน้างั้น แปลกๆนะคะ
ไม่มีอะไรก็แค่ ไอหมาเด็กมาส่งมาก่อกวน
หืมหมาเด็ก
ก่อกวน
หรือจริงๆแล้วแกก็แอบชอบให้มันก่อกวนใช่ไหม
ยิ้มมากยิ้มมาก
ฉันกำลังสนุก กับการที่มี มีเธอเข้ามาในชีวิต งั้นคืนนี้ ลองปล่อยให้ตัวเองรู้สึกสักครั้งดูนะคะ
เลยเหรอ อี พี สองเลยเหรอ
อ่ะถามความรู้สึกนักแสดงกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า วันนี้ดู อี พี หนึ่งพร้อมกันกับพี่สื่อเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ที่วันนี้มาดู อี พี หนึ่งของพวกเราค่ะก็ ตื่นเต้นนะมัน
มัน fulfill
ใช่ค่ะก็ฝากพี่ๆฝากพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะจูนก็วันนี้เรียกได้ว่า มันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าตั้งแต่ที่พวกเราเนี่ยทำซีรีส์กันเสร็จถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเป็นวันแรกเลยที่ได้มาเจอพี่ๆสื่อแล้วก็ได้มาดูซีรีส์ อี พี แรกรินไม่มีวันรักพร้อมกัน ชอบไหมคะ พี่ชอบหนูก็ชอบค่ะ
ชอบคุณลินค่ะ
ก็ฝากรินไม่มีวันรักด้วยค่ะ
พวกเราก็ตั้งใจทำแบบมากๆจริงๆกับเรื่องนี้ก็ ก็ตื่นเต้นอะว่าตัวเองจะออกมาเป็นยังไง
เออ
ดูวันนี้เรารู้สึกว่าน่ารักอะชอบอะเห็นว่าแบบน่ารักแล้วก็แบบไว้เล่นด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกรักเขมรู้สึกรักเขมเราก็เห็นแอบหลงรักคุณลินไปด้วยนะคะ
ที่เอนจอยน่ารักมากเลยค่ะ หาเด็กเลยอ่ะก็เลยแบบว่าก็จะไม่ให้คุณจูนหลงรักได้ยังไงพี่จูนหลงรักได้ยังไง อนุโมทหมดแล้วนะแต่ว่าแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากดู อี พี ต่อไปแล้วค่ะหนูแบบ อยากจะแบบไม่จะนึกว่า อี พี ต่อไปว่ามันจะแบบขนาดไหน
ที่
รู้เลยว่าทีมงานทุกฝ่ายตั้งใจทำมาเพราะว่าภาพสวยทุกอย่างทุกคนชอบไหมคะภาพทุกอย่างเนอะก็ชอบเหมือนกันค่ะ อี พี แรกก็รู้สึกว่าทุกตัวละครทุกเส้นเรื่องเรื่องราวเนี่ยยังมีให้ติดตามตอนต่อไปอีกมันน่าจะเข้มข้นขึ้นน่าจะอยากเห็นเหมือนกันว่าหมาเด็กกับ แมวจะเป็นยังไงอ่าค่ะ
รู้สึกตกหลุมรักคุณดินแล้วก็น้องเขมตั้งแต่แรกเห็นเข้ามาเห็นเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าพี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมามากขอบคุณมากจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าก็คือเดี๋ยวสุดท้ายก็ขอเป็นคนปิดฝากเล่าเรื่องราวแป๊บเดี๋ยวก็คือว่าจริงๆตั้งแต่แรกอะค่ะก็ทางทีมเองก็เหมือนมีนัดเข้ามาคุยกับทาง WeTV เนาะแล้วก็เราก็เลยแบบว่าเอาจูนเอนจอยเป็นที่ตั้งสำหรับโปรเจกต์นี้ก็คือเหมือนเคยคุยกับน้องไว้เป็น feel แบบว่าน้องอาจจะคิดว่ามันเป็นการคุยเล่นก็ได้ที่เป็น feel แบบว่าเออมาเล่นด้วยกันนะอะไรเงี้ยแบบว่าก็คือเอ็นดูน้องอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเราก็ได้ไปเจอนิยายเรื่องรินไม่มีวันรักอะไรเงี้ยก็คือเป็นทีมที่ผมปิ่มเป็นคนหาเรื่องนิยายเรื่องนี้เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นร่วมกันแบบเราก็รู้สึกว่าเออนิยายมันนิยายกับนักแสดงมันเรียกมันเรียกหากันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างมันก็ perfect มากๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะบอกว่าเออทุกตัวละครอะไรเงี้ยพวกเราในทีมก็ตั้งใจแล้วก็คิดว่าเหมาะสมที่จะเป็นน้องๆเหล่านี้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องพูดว่านักแสดงพวกเราทุกคนกดดันมากๆรวมถึงตัวชีวินเองด้วยก็ค่อนข้างกดดันกับเพราะว่านิยายแล้วก็นิยายเรื่องนี้มีคนอ่านหนึ่งล้านคนอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นนิยายในตำนานของหลายๆคนแล้วก็ต้องขอบคุณคุณพีโอนี่ด้วยในฐานะที่เป็นนักเขียนคือพี่เขาน่ารักมากๆแบบพร้อม support ทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ยค่ะรวมถึงแบบว่าจูนเอนจอยน่าจะหนักมากๆเลยแบบว่า คือก็มีการคุยกันว่าเอ้ยคนจะชอบ พวกเราไหมเราก็แบบว่าเราจะตรงปกตามนิยายไหมอะไรเงี้ยแต่พอจริง ๆ พอปล่อยปล่อยรูปออกไป พอเปิดตัวละครออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็น้องๆก็ชื่นใจมากขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือแต่จริงๆนี่ก็เพิ่งวันนี้เป็นวัน on air อี พี หนึ่งจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ยังพวกเรานี่เป็นก้าวแรกของพวกเราทุกคนแล้วก็เป็นทีมพวกเราทุกคนด้วยจริง ๆ ก็ตัวกับเองตัวเองก็นี่น่าจะเป็นถ้าเรียกง่ายๆว่าเป็นยูริเรื่องแรกดีกว่าค่ะ ที่ที่ทำอย่างเต็มตัวไงก็ขอเป็นตัวแทนในการฝากยูริเรื่องนี้ด้วย แล้วก็จริงๆก็พี่ๆสื่อทุกคนแบบว่าที่มาตรงนี้แบบว่ามีส่วนสำคัญมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้ด้วย ถ้าไม่มีก็อาจจะแย่ไงก็ขออนุญาตฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ